สวัสดีครับ แนะนำตัวหนะครับ
ผม โคสิตล้อสิริรัตน์ครับ เป็น ศิษย์เก่าของอัสสัมชัญลำปางครับผม
อืม ที่มาวันนี้มาวันที่ 1 22 พฤษภาคมเนี่ยฮะมันได้อะไรกลับไปครับ
อ๋อก็ ดีมากครับได้ ทำความคุ้นเคยกัน แล้วก็ได้มาเห็นโรงเรียนในเครือที่ เป็นตัวแทนในพื้นที่นะฮะที่มีศักยภาพมากเลยนะครับผม
และมีความเห็นยังไงครับกับสมาพันธ์ของเรา 14 สมาพันธ์ 14 สมาคมครับ
ก็ สมาพันธ์เนี่ยก็เหมือน เป็นศูนย์กลางนะฮะทำให้สมาคมทุกสมาคมเนี่ย มีกิจกรรมร่วมกันนะครับ เพราะว่าแต่เดิมเนี่ยมันไม่เคยมีลักษณะอย่างนี้มาก่อนทำให้ต่างมีลักษณะเหมือนกับต่างคนต่างอยู่
ครับ
วันนี้มีสมาพันธ์ขึ้นมาเนี่ยก็เหมือนกับเป็นศูนย์กลางนะฮะที่สมาคมต่างๆเนี่ยได้มีกิจกรรมมาร่วมกัน ซึ่งผมว่าอันนี้เป็นแนวทางที่ดีมากเลยครับ เพราะว่า ในแต่ละสมาคมเนี่ยก็จะมี บุคลากรที่มีศักยภาพมากเลยนะฮะถ้าเอามา ร่วมกันแล้วก็มีกิจกรรมร่วมกันเนี่ย จะเป็นทรัพยากรที่นอกจากสำคัญในแต่ละภูมิภาคแล้วเนี่ยในระดับประเทศเนี่ยผมว่ามีความสำคัญมากเลยครับ แล้วก็ องค์ความรู้ต่างๆนะฮะที่แต่ละ ท่านเนี่ยจบจากสถาบันศึกษาต่างๆมาเนี่ย แทบว่าจะครบถ้วนทุกสาขาวิชาเลยเนี่ยนะฮะ
ครับ
ดังนั้นการที่จะทำอะไรเนี่ยผมว่าอันนี้จะเป็นทรัพยากรที่สำคัญของชาติเลยฮะต่อไป
แล้วมีผลอะไรต่อเด็กๆเยาวชนรุ่นใหม่ไหมฮะของในเครือเราหรือว่า ของเด็กไทยนี่แหละครับ
โอ้ ประการแรกเลยนะครับอันนี้เนี่ยเป็นแม่แบบที่ดีเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะฮะอย่างน้อยเนี่ยเป็นจุดที่สร้างแรงบันดาลใจให้น้องๆว่า
ครับ
แต่ละสถาบันการศึกษาแต่ละโรงเรียนที่จบออกมาก็จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย เป็นบุคคลที่มีคุณค่า เพราะว่า ลูกพี่รุ่นพี่ที่จบไปนะฮะหรือว่าศิษย์เก่าเนี่ยแต่ละของสถาบันเนี่ย เป็นแม่แบบนะฮะแล้วเขาก็จะได้เห็นว่า วันหนึ่งในข้างหน้านะฮะ เขาก็จะได้มีโอกาสเช่นนั้นบ้าง เพราะว่าพี่ที่ ออกไปทำงานแล้วก็ ประสบความสำเร็จหรือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีไม่ว่าอยู่ในสาขาอาชีพไหนนะฮะ ก็ยังมีน้ำใจกลับมานะฮะเกื้อกูลให้น้องๆเนี่ย วันหนึ่งเขาก็จะได้ ถ่ายทอด ความรู้สึกนะฮะหรือว่า ลักษณะ การ วัฒนธรรมองค์กรแบบนี้สืบ
ครับ
ต่อไปในรุ่นต่อๆไป แล้วก็ ในอนาคตเนี่ย
ครับ
เรื่องพวกนี้จะเป็นเรื่องที่ถ่ายทอดรุ่นต่อรุ่น แล้วก็จะยั่งยืนนะครับแล้วก็จะมีโครงข่ายที่
ดีครับ
ต่อไปก็ยิ่งมากขึ้นมาเรื่อยๆนะครับทำอะไรก็จะเป็นพลัง
ครับ ท้าย ครับท้ายนี้มีอะไรจะฝากถึงท่านสมาชิกทุกท่าน ของสมาพันธ์นะครับ
ก็ต้องกราบขอบคุณนะครับ ท่าน นายก แล้วก็ เลขาแล้วก็คณะกรรมการทุกท่านนะครับที่ มีส่วนผลักดันโดยเฉพาะท่าน พลเอกอัครเดชนะฮะที่ท่านริเริ่มโครงการ ประชุมสัญจรนะฮะทำให้
อ่าครับ
โรงเรียนในภูมิภาคต่างๆโดยเฉพาะอย่างผมนะฮะ ชาวลำปางเนี่ยรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยเป็นครั้งแรกนะครับที่คณะที่กรุงเทพหรือคำว่า
ครับ
CGA เนี่ยมาปรากฏที่ลำปางนะครับ
ครับ
ก็นอกจากคณาจารย์ที่โรงเรียนแล้วเนี่ยน้องๆที่โรงเรียนเนี่ยเขาก็ได้รับรู้ว่า ตัวเขาเองก็ไม่ได้โดดเดี่ยวนะฮะมีผู้หลักผู้ใหญ่ ในสมาพันธ์แล้วก็ มีเป็น key person ของประเทศด้วยซ้ำไปนะฮะมากมายนะฮะมาร่วมเนี่ยก็เป็นแรงบันดาลใจของน้องๆนะฮะว่า
ครับ
วันหนึ่งในข้างหน้าเนี่ยเขาก็อยากจะทำความดีเช่นนี้บ้างนะฮะขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับครับ
ขอบคุณครับ